สวัสดีครับ พบพ้อกับช่อง YouTube เสี่ยเอ็มวัยรุ่นสร้างหนี้ครับ มาเบิ่งครับ วิธีตัดคาดของรถไถจอห์นเดียร์ครับ รถขนาดกลางครับ กะใหญ่หนักอยู่ครับ หนักเติบอยู่ ก็เบิ่งครับ ไผที่ต้องการที่ซ่อมเองครับ กะเฮ็ดบ่ยากครับ บ่ยาก กะสิมีแค่แป๊บเข้ากอง เข้าปั๊มให้ดีครับ แป๊บใหญ่ แล้วก็แป๊บตัวนี้ครับ ถอดออกก็ซื่อครับ บ่ ตัวนี้ยกออกมาเลย ก็ถอดคานใบมีดครับ คานใบมีด ผมปลดออกแล้วก็หูน็อตยึดตัวนี้สองตัวครับ ขาเบรกครับ ขาเบรก ขาเบรกมือ เบิ่งกันนะครับ หอบๆ